สาวปิ่นเก็จมณี นัดหนุ่มหล่อคนนี้กินข้าวสุดแฮปปี้แฟนคลับถล่มไลค์เพียบค่ะ เป็นคุณแม่ลูกสามที่สวยและ strong สุดๆค่ะ ปิ่นเก็จมณี ล่าสุดแม่ปิ่นออกมาเผยภาพคู่กับหนุ่มหล่อค่ะ อยู่ในมื้อพิเศษ หนุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแหมเรียกได้ว่า ก็คือลูกชายสุดที่รักเจ้าขุนจักรพรรดิวัฒนศิลป์ลูกชายคนที่สองค่ะ โพสต์นี้แม่ปิ่นเขียนว่าเติมพลังก่อนไปส่งลูกไปทำงาน เป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ